พา เอฟ ซี มาเยี่ยมอาการนะเขา ก็คือมันเกิดขึ้นเร็วโดยที่เราไม่ไม่ได้ตั้งตัว
ใช่
แล้ว น้าสลบไหมตอนนั้นอ่ะ
หลบ
สลบเลยในที่เกิดเหตุ
สลบเลยใช่
ซึ่งแบบว่าต้องบอกก่อนว่าอาการนะเขาหนัก หลายคนถามเยอะว่าเราเลิกขี่รถเลยไหม
ไม่เลิกครับ
ทำไมนะเขา
ผมชอบ
กูบอสกูกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูกูจะทำให้พวกมึงดูเจ็บกูบอสกูกูแม่งโหดแม่งทุกอนูใครๆก็ต้องเรียกว่าลูกพี่แม่งทุกอนูเจ็บกูบอสกูกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูกูจะทำ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เรียกว่าเป็นโอกาสดีมากเลยที่มาที่สนามเจ้าเงาะการเอ็น
ครับ
แล้ววันนี้ลุงล้อเอสตอก็พา เอฟ ซี มาเยี่ยมอาการนะเขา โอ้ตั้งแต่
ขอบคุณมากครับขอบคุณลุงแล้วก็เอ็ดตองด้วยครับ
ตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยจริงๆเราก็เรียกว่าโอ้รวบรวมกำลังรวบรวม
ใช่ใช่ครับ
ทุกอย่างกันเนี่ยเพื่อที่แบบว่า
ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เป็นห่วงผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ช่วยเหลือผมมานะครับขอบคุณทุกคนด้วยครับ
ซึ่งแบบว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่ไม่ได้ทราบด้วยว่าตอนเกิดเหตุเกิดอะไรขึ้น
ตอนเกิดอุบัติเหตุนะครับ
ครับ
จำความไม่ได้แต่วันนั้นอ่ะ
อ่าฮะ
จะไปศาลายา
ครับ
ไปทำการ ไลฟ์สดขายเครื่องฉีดน้ำ
อ่า
ก่อนวันสงกรานต์เออ
คือมีงาน
มีงานมีงาน นั่นแหละแล้วก็ขี่ไปคนเดียวเลยแต่วันนั้น
มาเร็วไหมไอ้คนคนน่ะชอบพูดว่านักข่าวแม่งขี่เร็วอ่ะถึงเกิดอุบัติเหตุ
ก็ให้ไม่เร็ว ไม่ไม่
ประมาทอะไรเงี้ย
เธอเธอวันนั้นอ่ะ
วันนั้นขับรถอะไรก่อน
เอ็กแม็กนี่
เอ็กซ์ Max อ่ะ
แล้วก็ เอ็กแม็กผมมันไม่ได้ทำแรงผมเลิกทำแรงแล้วผมทำไปใช้งาน
เรียกว่าขี่เดิมๆมาถ้ารถวิ่งตลาดนะ
ใช่ใช่ประมาณนั้น
วิ่งอะไร มันจะต้องประหยัดด้วย
ใช่
แล้วก็ขี่เรียกว่าการทรงตัวการใช้งานต้องมาก่อน
ใช่ครับใช่ แล้วก็ขี่ไปธรรมดาปกติเนี่ยพี่
อ่าฮะ
แต่ผมก็คือไม่รู้ว่าไปล้มได้ยังไงงง
ก็คือมันเกิดขึ้นเร็วโดยที่เราไม่ไม่ได้ตั้งตัว
ใช่แล้วจำ
ชนกับคนอื่นไหมหรือเราล้มเอง
คนท้ายเขา
ชนท้ายเขา
ที่คือที่ที่
จากที่เกิดเหตุแหละ
เขาเออที่เขาบอกกันนะคือผมมาไปชนท้ายเขา
ครับ อ่า
แต่แต่พอพอทีแรกอ่ะผมก็ไม่รู้ตัวเองนะพอผมมีสติขึ้นมาได้อ่ะผมว่าเขาบอกผมชนท้ายเขาผมก็ไปนอนนั่งนึก เหมือนเราจำว่า รถคันหน้ามันเบรกแล้วแล้วเราอ่ะโยกโยกขวาเพื่อจะแซง แล้วแล้วเราก็บิดไปแต่ก็คือไม่มีการชนนะ
อ่าฮะ
ไอไอในความจำผมนะ
ในความจำในภาพจำก่อนที่จะตรงตัง
ใช่ใช่
ก็คือจริงๆเราหลบพ้นแหละ
เออ
แต่ในความเป็นจริงก็คือกลายเป็นว่าเราชน
เราชน เราชน
วันนี้นี่นี่ดูดีอะไรเนี่ย
อันนี้ช่างบอม
โอ้โห ขอขออนุญาตใช้พื้นที่แป๊บนึงนะแล้วเดี๋ยวเราต่อเลยนะเราอ่ะโอ้โหนี่มารอมารอถ่ายอาการนะ
อย่านำรถเข้าไป
อ่าได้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  ไอโยโยโยน้องชาย
ครับ
วันนี้มีของใหม่จากโอซุกะมาให้ลองใช้ไป
อืม
บล็อกโอซุกะแปดสามหนึ่งรุ่นใหม่
ตัวนี้นี่ใหม่ล่าสุดเลยใช่ไหม
หกร้อยกว่านิวตันเมตรยิงเรียกว่าโอ้โห
ตัวเก่าก็ว่าแรงแล้วนะเจอตัวใหม่นี่แรงกว่าอีกเนี่ย
ตัวใหม่นี่แรงกว่าแล้วเนี่ยมาพร้อมกับนี่เลยชุดชาร์จแล้วก็แบตเตอรี่หนึ่งก้อน
โอ้โหดูแบตนี่แอม
สี่สิบแอมแปร์เรียกว่าใช้กันแบบจุกๆเลยนี่
ยิงนี่ โอ้โหอันนี้ราคาเท่าไหร่นะ
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ถ้าซื้อจากเพจเต้าหู้แปดริ้วต้อง
ลดสิบเปอร์เซ็นต์
ลด สิบเปอร์เซ็นต์ทักไปที่ไหน
ใช่ ก็เฟซเต้าหู้เป็นริ้วหรือเพจเต้าหู้เป็นริ้วนะครับแล้วก็เลิศนี่ด้วยทางลุงเอ็กซ์
ลุงเอกก็ได้แล้วแต่
ใช่ลุงเอ็กซ์
สะดวกทางไหนไปทางนั้น
ใช่ ลดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับจากสองพันเก้าร้อยเก้าสิบลดสิบเปอร์เซ็นต์
Let's go
ข้างนอกนะครับอันตรายนะครับขอความร่วมมือด้วยนะครับ
แต่คือความจำกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันต่างกัน
ต่างกัน
แรงนะแรงนะเอาอีกไหม
ต่างต่างกัน
เอาอีกไหมเอาอีกไหม มาอีกเหรอโอ้
ในรุ่นของลีดนะครับลูกหกสิบถ้ามีรถมาสมัครด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะปิดรับสมัครนะครับในรุ่นนี้
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
รวมไปถึงในรุ่นของ N Max กับการด้วยนะครับ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เดี๋ยว
ถ้ามีรถขอความร่วมมือมา
น้าจะไปเหมือนกัน
ด้วยนะครับ
แล้วก็แล้วพอเรา
ตะดุงแม็กเจริญครับยาวมีรถหรือเปล่าครับมารับเบอร์ด้วยนะครับ
เรามาทบทวนแล้วก็คือ มันไม่ได้เป็นแบบที่ที่เราคิด
ที่เราคิด ไม่เป็น
แล้ว น้าสลบไหมตอนนั้นอ่ะ
โลก
สลบเลยในที่เกิดเหตุ
สลบเลยใช่
แล้วก็เรียกว่ามี พลเมืองดีอ่ะพาไปโรงพยาบาล
ใช่ใช่มีคนที่ว่าที่ผมผมเนี่ยผม เขาให้คนแถวนั้นแล้วก็ญาติพี่น้องเขาบอกว่าคนเนี้ยเขาเขารู้จักผม
ครับ
เขาขี่ตามผมมาเขาเห็นเออเขาขี่ตามผมมาแล้วเขาเห็น
เป็นเอฟซีเราอ่ะ ก็เลยจะมาช่วยทันควันทันกัน
ช่วยช่วยผมเออ
ซึ่งแบบว่าต้องบอกก่อนว่าอาการนะเขาหนัก
คือตอนนั้นน่ะถ้ามองกันภาพรวมภาพปกติคือเหมือนเหมือนไม่หนักนะ
ครับ
แต่คือพอเขาจะ
ร่างกายภายนอกมันไม่ได้ดูหนัก
ไม่ไม่เป็นไรเลยเพราะผมผมผมมองผมมีสติเขาบอกผมรถล้มรถชนสลบไปเนี่ย
ครับ
ผมบอกอะไรบ้าวะเนี่ยแบบแล้วเอาอะไรเหมือนหัวแตกอะไรเงี้ย
มาแปะหัวเรา
มาแปะหัวเราเราก็กด
มาตัดผมกูทำไม
เราเออเราเราเราก็กดแล้วก็ตัดผมโกนหนวดผมทำไม
เออ
เออเพราะร่างกายมันไม่มีรอยถลอกเลยพี่
ครับ
แบบเหมือนว่าไปแบบเร็วมากเอ้ยมันช้ามากอะไรเงี้ยแบบตุ้มแล้วก็พลิกตัวไปอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็แบบอะไรวะเป็นขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ย
ครับ
คือเรายังยังมีความคัดค้านอยู่ในใจมันไม่น่าเป็นขนาดนี้
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยพี่
ซึ่ง แล้วหมอสรุปว่าเราเป็นอะไรบ้างในวันที่เกิดอุบัติเหตุ
ก็คือเลือดมันออกในสมอง
เลือดคั่งในสมอง
ใช่ใช่
ครับ
แล้วก็ไหลออกมาทางหู แล้วเขาก็เลยผ่าผ่าเพื่อเอาเลือดออกผ่า
ตอนนี้ผ่าข้างนี้นี่นี่ที่เห็นเลยนะเนี่ย
ผ่าผ่าครับ
นี่นี่ครับรอยตั้งแต่กลางกระหม่อมเนี่ยนะนะลงมานี่เลย
ครับ ลงมานี่เลย
เพื่อเอาเลือดออก
เอาเลือดออกครับ
ตอนนั้นเนี่ยที่เขาผ่าเนี่ยนะรู้สึกตัวไม่รู้
แต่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 คนคนที่ในที่เกิดเหตุเขาบอกว่าผมสลบไปสักพักหนึ่งแล้วผมก็มีสติขึ้นมาและทางบ้านผมก็โทรศัพท์มา
ครับ
พอเขารู้เหตุเขาโทรศัพท์ผมก็ยังรับโทรศัพท์ได้แต่คือตัวเราอะจำอะไรไม่ได้เลย
อ่า
คือเขาเขาผมรับโทรศัพท์ได้เขาก็เลยโล่งอกเป็นไม่มากแล้วอะไรเงี้ยเออ
ไม่ไม่ได้เป็นห่วง ก็คือลดลดความเป็นห่วงลงไม่ใช่ว่าไม่เป็นห่วงเลย
ใช่ใช่เออ
ก็คือคิดว่ายังตอบสนองได้พูดคุยรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเราไม่รู้เรื่องเลย
เออเออใช่ใช่ เราไม่รู้จำไม่ได้ จำไม่ได้เลยจำเหตุการณ์อะไรไม่ได้เลย
แล้วก็คือตอนนี้ ก็เรียกว่ามีงานผ่าเอา
เอาเลือดออก
เอาเลือดออก
ใช่ครับ
แล้วอย่างอื่นนะครับเป็นยังไง
ไม่เป็น ก็คือตอน
ก็คือไม่มีอะไรเลย
ตอนนี้ก็คือเหมือนรอดูอาการอยู่ว่าว่าเลือดในสมองมันจะมันจะดีขึ้นไหมอะไรเงี้ยแบบ พอตื่นตื่นเช้ามาเวลาหมอผมไปหาหมอไปหามาสองไฟแล้วก็คือหมอเขาโอเคแล้วให้ลดยาลดอะไรแล้วแล้วพอผมตื่นนอนเช้าผมก็ดกหัวขึ้นมาเงี้ยมันจะ
อ๋อก็เรียกว่าลุกเร็ว
ลุกเออเหมือนประมาณแบบลุกเร็วอะปุ๊บ
มันจะมีอาการ
มันก็จะมึนๆนิดนึงมันจะมึนๆนิดนึงแต่ก็คือสักแป๊บเดียวแหละเราเราก็จะแบบประคองตัวได้เราเราเราก็เดินได้ปกติอะไรเงี้ย
อ่า ซึ่งตอนนี้หมอก็ยังไม่ได้อนุญาตให้ขับรถ
ยัง ยังไม่อนุญาต
นะที่ที่น้องๆถามเอ้ยทำไมนะครับไม่ออกตอนนี้ยังไม่ได้อนุญาต
ยัง ยังยังครับ
ซึ่งก็จะรอผลอีกประมาณ
เนี่ยสิ้นเดือนเนี้ย
สิ้นเดือนนี้
สิ้นเดือนเนี้ยคือจะจะผ่านผ่านการในนี่แล้ว
การเรียกว่าที่หมอดูอาการ
เออให้แบบเหมือนประมาณสามเดือนพี่สามเดือนให้พักฟื้นประมาณสามเดือน ก็จะได้ได้จะได้ได้ขับแล้วแต่ก็ คือยังต้องค่อยๆเบาลงนิดนึง
ก็คือเรียกว่า save ตัวเองมากขึ้น
เออใช่ใช่
ครับก็คืออาจจะขี่ไปร่วมสนุกกับน้องๆแต่เรียกว่าการใช้ความเร็วหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะ
ใช่ ก็อาจจะอีกสักระยะหนึ่งเหมือนจะอาจจะกลับปกติได้เหมือนเดิม
หลายคนถามเยอะว่าเราเลิกขี่รถเลยไหม
ไม่เลิกครับ
ทำไมนะเขา
ผมชอบพี่ผมชอบ
นะ มันคือความเป็นตัวตน
มันมันคือความเป็นตัวตนของเราด้วยคือเราชอบด้วยอะไรพี่
ครับ
แล้วมันก็ชอบมันตั้งแต่เด็กอะพี่เอ็ก
อ่า
ชอบมันตั้งแต่เด็กแต่คือตอนนั้นอะในวงการเนี้ยคือเด็กๆเราก็เก๊นะพี่เอ็กแบบเหมือนเขาให้ไปซ้อมไปอะไรเงี้ยเราเราไม่ค่อยอยู่
ครับ ไม่เอาแต่ตอนนี้เราอยาก
เออ แต่คือตอนเนี้ยเราเราก็อยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็อย่าบอกเดี๋ยวดูเจ้าของดีไว้ดูดูเจ้าของดีไว้ดูไล่ไล่เราไล่เรา อ๋อเอากันดูก่อนนะ โอเคได้ เอฟ ซี เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราจะสรุปกันเลยดีกว่าว่าตอนนี้ก็คือดีขึ้นแล้ว
อ่า ดีขึ้นแล้วพี่ดีขึ้นแล้ว
แล้วก็ฝากถึงน้องๆที่ขับรถแล้วใช้รถบนท้องถนนห็น่อยเดียว
ก นะก็ฝากถึงน้องๆที่ใช้ความเร็วบนท้องถนนนะแล้วขับรถแบบน้าเนี่ยประเภทเดียวกันนะก็ระมัดระวังหน่อยนึงเวลารถเยอะรถอะไรเงี้ยเราก็อย่าไปใช้ความเร็วนะ ก็ไว้ ก็คือว่าอย่าอย่าไปประมาทกับชีวิตนะครับ ก็รักษา save save ตัวเองให้ดีกว่านี้อีกนิดนึงแล้วชีวิตเราก็จะอยู่ได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ยืนยาวนะครับ
แต่เดี๋ยวต้องบอก เอฟ ซี ก่อนนะเมื่อกี้อย่างที่น้าบอมแซวเนี่ย ต้องบอกก่อนเลยว่า มันคือความสนิทความรักกันมากๆนะ
การสนิทกันครับ
ไม่ใช่ เอฟ ซี ว่าจะไปด่าช่างบอมเลยอะไรอย่างงี้ไม่ได้นะ
ครับอันนี้สนิทกันแย่เล่นกันประจำครับ
คือ อ่าก็วันนี้เร่งด่วนเรื่องของการแข่งขัน ไปดูการแข่งก่อนแล้วถ้ามีอะไรท ที่ยังไม่ได้ถามนะหรืออยากรู้อีกนะพิมพ์ไปที่ใต้คอมเมนต์แล้วเดี๋ยวถามนะอีก
ครับ ได้ได้คอมเมนต์
เจอกันเรื่อยๆเจอบ่อยๆอยู่แล้วนะตอนนี้พี่ลาก่อนทีนี้ไป let's go
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ทุกสนามไม่ต้องถาม we'll kill this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม we'll kill this shit King Brad we'll kill this shit King Brad we'll kill this shit.